เรียกต่อ
โอ้โหสายตรงจากสิงคโปร์นะครับ
ไปรษณีย์ไทยสวัสดีค่ะ
มาอีกแล้ว
คุณมีพัสดุตกค้างที่ไม่สามารถจัดส่งได้
เครื่องตอบรับ ไม่เป็น
ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า
เก้าเลยครับ
คุยภาษาจีน
ตลอดสายสนทนาจะมีการบันทึกเสียง
เอาเอาอะไรเอาอะไรใช่
กรุณาถือสา
ไม่รู้จะตอบอะไรสักอย่าง
สอบถามเรื่องอะไรครับ
โสโมเจียจ้า
อ้าว
โซก็เจ้าชงไม่ได้จี
มึงจงไปดูเลย
做来使钱啊，敢无这个啊？
เอออาจารย์
我个把在就我一样的啊。
อาจีได้เลย
โอเคจ้าส้มนั่นแหละตัวนี้
เอออาลุงได้
โซโซตัวเหลโซตัวเหล โซตัวเหล
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
อัล อัลโหลโซตัวเหล
ว่าอะไรอ่ะ
กวางตุ้งกวางตุ้งโซตัวเหล
วางโทรเขาตัวเอง
กากวางตุ้งโซตัวเหลโซตัวเหล
อ๋อผมโทรเข้าไปเองเหรอครับ
ก็โซตัวเหลกวางตุ้ง
วาง โทรศัพท์เหรอ
Made in made in made in กวางตุ้งโซโตเหล
อะไรอ่ะ วางเลยครับคุณก็วางสิครับ มันจะถือไว้ทำไมมันไม่หนักหรอครับ
Made in โซโตเหลกวางตุ้ง
คุณพูดอะไรพูดภาษาไทยครับผมฟังไม่รู้เรื่องอะครับ
กวางตุ้งโซโตเหล เออ
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไอ made in กวางตุ้งโซโตเหล
อะไรเนี่ยอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเนี่ยครับ พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
กวางตุ้งกวางตุ้งกวางตุ้งโซโตเหล
ก็ฟังอยู่ก็ฟังอยู่
ไม่ไหวเลยเก็บ
เข้าใจไหม
ช่วย
ทำอะไรอยู่เนี่ย
เหี้ยโทรมาหากูไม่ให้กูวาง